มาดูผลโพลวันแม่ปีนี้กันบ้างนะคะจัดทำโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะวันแม่ปี 2567 ลูกๆบอกว่าอยากจะไปกอดอยากจะบอกรักแล้วก็นำดอกมะลิ
ครับ
ไปกราบขอพรแสดงความกตัญญูต่อคุณแม่นะคะทีนี้เนี่ยก็ไปสำรวจว่าในด้านศิลปินมีคุณแม่ท่านไหนที่
อืม
เรียกว่าได้รับความนิยมแล้วก็มีน้องๆเยาวชนเนี่ยนะคะยกให้เป็นคุณแม่คุณลูกแบบ
ครับ มีใครบ้างครับพี่อีฟเนี่ย
ที่เรียกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่มีสายใยแห่งรัก
อา
ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแม่คู่แม่ลูกคู่นี้น่ารักจริงๆ
ครับ
ก็จะมีแม่ชมพู่น้องสายฟ้าน้องพายุ
อืม อา นี่น่ารักจริงๆนะ <chuckles>
น่ารักมากๆแล้วก็ FC เยอะมากๆคู่ต่อมาก็คือแม่แอฟกับน้องปีใหม่นี่ก็น่ารักมากๆนะคะแล้วก็แม่หมูกับน้องนายณภัทรติดโผแม่ลูกที่คนชื่นชอบมากที่สุดสำหรับปีนี้นะคะ
ครับ อืม อา
คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตไปสำรวจความคิดเห็นเด็กเยาวชนและประชาชนที่มีต่อวันแม่แห่งชาติปี 2567 เมื่อสอบถามเด็กเยาวชนและประชาชนส่วนใหญ่ตั้งใจจะบอกหรือว่าแสดงความรักแม่อย่างไรอันดับแรกนะคะที่หลายคนบอกก็คืออยากจะกอดอยากจะบอกรักคุณแม่เนี่ยมีมากถึงประมาณ
อืม
55.65% นำพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบขอพรแม่เนี่ยมีประมาณ 46.28% แล้วก็บอกว่าอยากจะพาคุณแม่ไปทานอาหารมีประมาณ 42.90% ขณะที่เมื่อถามเด็กเยาวชนและประชาชนส่วนใหญ่คิดว่าคำพูดของแม่ประโยคไหนได้ยินบ่อยที่สุดเชื่อว่าหลายคนได้ยินคำนี้
ครับ
เป็นคำแรกเมื่อที่กลับถึงบ้านเนาะ
อืม
หิวไหมกินข้าวหรือยังได้ยินเยอะที่สุดเลย 55.54% ดูแลตัวเองดีๆนะอันนี้ก็เยอะนะคะ 49.46% แล้วก็อีกหนึ่งคำที่ได้ยินบ่อยมากถึงไหนแล้วเมื่อไหร่จะกลับประมาณ 40.96% ขณะที่เด็กเยาวชนและประชาชนส่วนใหญ่ชื่นชอบแม่ลูกคู่ไหนมากที่สุดปรากฏว่าอันดับแรกก็คือแม่ลูกดารานักร้องอย่างแม่ชมพู่น้องสายฟ้าน้องพายุ แล้วก็อีกท่านอีกน้องคนหนึ่งที่ยังที่ตอนนี้เนี่ย FC เยอะมากน้องมิเกล
ครับ อา
น้องลูกสาวคนเล็ก
ครับ
แล้วก็มีแม่แอฟกับน้องปีใหม่แล้วก็อีกหนึ่งคู่แม่หมูกับน้องนายณภัทรอีกหนึ่งคู่ก็แม่ออยน้องทีน้องพี
อืม
ลูกคุณบีมกวีนะคะ
ครับ อืม
แม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับน้องยูจินนี่ก็ติดโผเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ